ครับท่านผู้ชมฟิล์มเนี่ยนะครับปกตินะครับเขาใช้ฟิล์มที่ใช้ในการเกษตรนะครับมันจะเหนียวพิเศษนะครับแต่ว่า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จัก กับการเปลี่ยนลายฮูลาฮูปของคุณนั่นเองนะครับก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสารพัด Channel ได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับมีเคล็ดลับเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับฮูลาฮูปที่คุณเล่นอยู่นั่นเองนะครับ ไปท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลย ครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องหาวัสดุและอุปกรณ์นั่นเองนะครับอุปกรณ์ของเราก็มีสกอตเทปนะครับ หน้าเล็กหน้าใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ ฟิล์มนะครับและจะขาดไปไม่ได้เลยนะครับก็คือลายของฮูลาฮูปของคุณนั่นเองนะครับนี่เลย ก็ไป ได้มานะครับ เมตรหนึ่งก็ประมาณ 50-60 บาทนี่แหละครับท่านผู้ชมครับแต่ อันนี้ของผมมีอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับเสื่อน้ำมันนะครับผ้าปูโต๊ะบางๆเลยนะครับ บางนะครับ มันจะ ไม่ใช่เสื่อน้ำมันนะครับแต่ว่ามันจะบางกว่ามันคือผ้าปูโต๊ะนะครับท่านผู้ชมครับ ไปเราไปดูขั้นตอนและวิธีกันเลยท่านผู้ชมครับจากของเดิมนะครับของผมมันจะเป็นลายนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวจะทำการ เปลี่ยนให้ดู ชมครับเราก็ต้องหา มาลองก่อนนะครับให้มันกว้างประมาณ2 นิ้วครึ่ง3 นิ้วน่าจะได้นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ตัดผ้าลายนี้นะครับผมอยากจะเปลี่ยนลายฮูลาฮูปของผมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็ใช้วิธีการต้องตัดให้มันเท่ากันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยนะครับ นี่เลย นะครับชมครับขั้นตอนต่อไปก็ตัดเลยครับตัดตามรอยนี่เลยครับเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับขั้นตอนต่อไปนะครับในเมื่อเรา ตัดให้มันเป็นแผ่นออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ เป็นเส้นแล้วนะครับลายที่เราจะใช้นะครับ ตัด เฉียง 45 องศาเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ ตัดไปเลยนะครับ ต่อไปก็วิธีขั้นตอนการพันเลยนะครับ นะครับ คว่ำลงนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ตรงนะครับ
มีสองขวดตั้งตรงเนี้ยหายไปได้ยังไง
ไม่รู้
ใครเอาไป ถ้าตรงนี้สองขวดเนี่ยแล้วก็คนพ่ออยู่เนี่ย หายไปได้ยังไงเนี่ย
นู่นไงอยู่นู่นไงมองไม่เห็นหรือไง
ใครเอาไป มึงใช้ด้วยเหรอ
ใช้
ฮะมึงนะ
ครับท่านผู้ชมครับขั้นตอนต่อไป เราก็จะพันฟิล์มนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมฟิล์มเนี่ยนะครับปกตินะครับเขาใช้ฟิล์มที่ใช้ในการเกษตรนะครับมันจะเหนียวพิเศษนะครับแต่ว่า เราหาง่ายๆนะครับคือฟิล์มแรปอาหารนั่นเองนะครับมัน20 บาทมันไม่ได้แพงนะครับงบน้อยๆนะครับแต่เล่นได้จริงนะครับท่านผู้ชมไปเราไปพันฟิล์มกันเลยครับ ง่ายๆเลยครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ก็ ง่ายๆนะครับวิธี DIY ฮูลาฮูปของตัวเองที่มีอยู่นะครับ สวยงามนะครับคลิปต่อไปเราจะมาดู ทริคอะไรนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ